ส่วนเรื่องนี้เราติดตามปฏิบัติการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคนไทยชุดแรก เจ็ดสิบแปด คนที่อพยพหนีภัยการสู้รบในซูดาน เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะครับ หนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับมาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ บอกว่าอาศัยช่วงจังหวะหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการหลบหนีออกมาได้ และก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยครับ ย้อนกลับไปดูภาพที่ซาอุดีอาระเบียนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงก่อนที่จะมีการบินกลับมา คนไทยกลุ่มแรก เจ็ดสิบแปด คนที่อพยพหนีสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศซูดาน ร่วมกันถ่ายภาพก่อนที่จะบินออกมาจากท่าอากาศยานนานาชาติคิงอับดุลลาซิส เมืองเจด้า ซาอุดีอาระเบีย เมื่อตอน สิบโมงเช้าเวลาท้องถิ่นหรือว่าบ่ายสองตามเวลาในไทย และภาพนี้ครับก็เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเครื่องแตะพื้นตอน สามทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ท่ามกลางการต้อนรับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ โดยคนไทยที่โดยสารมากับเที่ยวบินนี้เป็นนักศึกษา เจ็ดสิบสาม คน ส่วนอีก ห้า คนเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ หลายคนมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับ เนื่องจากเดินทางหลายต่อ ทั้งนั่งรถบัส นั่งเรือแล้วก็เครื่องบินเดินทางนี่เกือบ สอง วันเต็มครับ แต่พอมาถึงประเทศไทยก็แต่ละคนมีสีหน้ายิ้มแย้ม ขวัญกำลังใจดีทีเดียวครับ จากการตรวจคัดกรองพบว่ามีอาการป่วย สาม คนนะครับ แพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าหน้าที่จะนำคนไทยกลุ่มนี้เข้าพักผ่อนที่โรงแรม ก่อนที่ช่วงสายวันนี้ก็จะให้ขึ้นเครื่องบินไปลงที่ปัตตานี แล้วก็จัดรถส่งไปที่ภูมิลำเนา นักข่าวของเราครับไปคุยกับนักศึกษาไทยมหาวิทยาลัยนานาชาติแอฟริกาในซูดาน อายุ ยี่สิบสอง ปีก็เปิดเผยว่าสถานการณ์ที่ซูดานน่ากลัวมากครับ มีร่างผู้เสียชีวิตอยู่เกลื่อนถนน และมีการปาระเบิด มีการยิงอาวุธสงครามเหนือฟ้าตลอดเวลา โดยตนเองต้องทนหวาดกลัวอยู่นานกว่า สิบ วันภายในมหาวิทยาลัย ขณะที่ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถรองรับผู้บาดเจ็บได้อย่างเพียงพอ โดยตนเองออกจากห้องพักของมหาวิทยาลัยได้ เพราะมีเจ้าหน้าที่สถานทูตไปรับและขึ้นรถบัส แล้วก็ไปที่ท่าเรือซูดานครับจากนั้นก็ขึ้นเรือไปที่เมืองเจด้าก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินกลับไทย ใช้เวลาเกือบ สอง วัน ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้เดินทางกลับมาถึงไทยแล้ว อยากจะกลับไปหาพ่อแม่และครอบครัวมากๆครับ
ค่ะ หนูก็อยู่เมืองหลวงคาร์ทูมค่ะ มหาวิทยาลัยนานาชาติแอฟริกาค่ะ ก็เดินทางมากับรถบัส ห้า คันค่ะ แล้วก็ใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมงไปยังพอร์ตซูดานเพื่อขึ้นเรือไปเมืองจัดดะห์ค่ะ ก็ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในการเดินทางไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็แค่มาถึง สอง คันบัสค่ะ อีก สาม คันก็ยังอยู่บนเรือเพื่อเดินเดินทางมายังเมืองจัดดะห์ค่ะ แล้วก็รอเครื่องเครื่องบินต่อมาถึงถึงไทยค่ะ ตอนนี้ก็ยังหนักอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็ยังมีการยิงปะทะกัน ค่ะ ก็ <laughs>
ถ้าต่างจะได้ยินไหม
อ๋อหนูอยู่พวกหนูอยู่ในการดูแลของมหาลัยค่ะ ก็จะมีที่ที่ปลอดภัย มีคนดูแล มีอาจารย์ มี หลายท่านที่ดูแลหนูอยู่ที่นู่นค่ะ ก็มีอาหารการกิน ค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่ก็ยังไม่รู้สึกปลอดภัย เพราะว่ายังได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนที่ก้องอยู่ทุกวันค่ะ ก็ยังได้ยินข่าวคนเสียชีวิต ยังได้ยินข่าวคนบาดเจ็บ และตอนนี้โรงพยาบาลที่ซูดานก็ ไม่รองรับแล้วค่ะ หมายถึงโรงพยาบาล เอ่อเครื่องมือไม่พอค่ะ ตอนนี้อยู่ในการเดินทางค่ะ อยู่บนเรือแล้วค่ะ กำลังเดินทางไปยังเมืองยะดะห์เมืองมักกะฮ์ค่ะ ประเทศมักกะฮ์ ไม่มีค่ะ คนไทยกลับทุกคนค่ะ
ตอนแรกก็มีการยิงปะทะกันธรรมดา พอวันสองวันก็มีการทิ้งระเบิดลงมา ทิ้งระเบิด เรื่อยๆเรื่อยๆมาก็ลามมาถึงใกล้ๆกับที่สถาน พัก สถานที่พักของนักศึกษาครับผมแล้วก็มีการยิงปะทะกันในเขต ใกล้ ที่มหาลัยของนักศึกษาครับผมที่มหาลัยแอฟริกนานาชาติแอฟริกา ครับ แล้วก็ ก็ยิงก็ถึงแม้ว่าเขาจะมีการ ลงบันทึกสัญญาว่าจะมีการหยุดยิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ ก็ไม่ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยิงครับผมก็ยิงกันเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นครับผม ครับ ก็เยอะพอสมควรบางประชาชนทุกคนส่วนมากก็จะเป็นทหารแต่ว่าประชาชนก็มีโดนลูกหลงมั่งครับผมโดนลูกหลงจากกระสุนจากระเบิดที่ทางทหารได้ทิ้งลงมา
ผมเมื่อกี้บอกว่ามันมีการประกาศการหยุดยิงแล้วเนี่ยครับแต่ว่าในระหว่างที่มีการอพยพเนี่ยครับผมมันยังมีการยิงหรืออะไรอยู่ไหมครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับผม
ก็ตลอดทางเดินทางทางผ่านที่ทางตลอดทางที่เดินทางอพยพมาก็ไม่มีได้ยินเสียงครับผม แถวแถวที่จะเดินทางก็ไม่มีไม่มีไม่มีการปะทะกันก็จะเป็นในเมืองต่างๆที่สำคัญที่สำคัญของสำนักงานของรัฐบาลครับผม
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปรับคนไทยที่กลับมาด้วยนะครับโดยท่านนายกก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือทำภารกิจอพยพในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ รวมถึงขอบคุณทางการของซาอุดิอาระเบียและอียิปต์ที่ช่วยอพยพและจัดหาที่พักให้กับคนไทย ส่วนคนไทยกลุ่มที่สองจะเดินทางกลับมาถึงในวันพรุ่งนี้ครับโดยหวังว่าสถานการณ์จะไม่บานปลายไปอีก สำหรับคนไทยกลุ่มที่สองจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนจะเดินทางถึงสนามบินเจด้าแล้วจำนวนหกสิบหกคนส่วนอีกหกสิบหกคนตอนนี้อยู่ระหว่างโดยสารเรือรบของซาอุดิอาระเบียคาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงที่เมืองเจด้าในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งทางกองทัพอากาศก็จะส่งเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ลำเดิมบินกลับไปรับคนไทยที่ตกค้างอยู่ที่เมืองเจด้าครับซึ่งก็จะมีความสะดวกสบายมากกว่าโดยมีกำหนดการเดินทางถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับส่วนเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ยังคงเตรียมความพร้อมอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียเผื่อกรณีฉุกเฉินจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจด้วยครับ